เช้านี้ที่เขมราฐนะคะทุกคน ไปเราจะไป ดูขบวนพาเหรดของลูกๆกันนะคะ แม่มาทิ้งวิตาไว้ที่ร้านนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังมาถึง สี่แยกแล้วนะคะ จะไปดูขบวนกันนะคะ ขบวนจะตั้งอยู่ที่หน้าวัดโพริมแม่น้ำโขงนะคะทุกคน อากาศคือเย็นสุดๆนะคะ นี่ลูกๆมาเข้าแถวกันแล้วนะคะ บรรยากาศ หนาวมากทุกคน เพราะว่าข้างหลังเป็นแม่น้ำโขงนะคะทุกคน มาแล้วลูกๆตั้งขบวนแล้วนะคะ <gasps> หนาวเหน็บ สงสัยวิตายังไม่มา นี่ไหว้พระก่อนนะคะทุกคนวัดโพเขมราชนะคะ พระเจ้าใหญ่องค์แสนนะคะข้างใน แม่ไปดูก่อนว่าพี่ตามาหรือยัง เพราะว่าแม่เอารถไปจอดที่โรงเรียนนะคะทุกคนแล้วก็เดินกลับมา ดูขบวนลูกๆ หนาว โอ้ยน้องพินทำไมสวยจังเลยคะ สวยๆ ไปแต่งไหนคะหนูไป
ร้านตินค่ะ
อ๋อร้านปิน จะไปดูพี่วิตา จอมขวัญมาแล้ว วิตามาหรือยังเนาะ มาทุกคน ลูกๆสวยมาก
สวยมาก สวยมากเลย
เอลซ่า
เลิศ
ทำไมสวยจังเลยคะ โอ้ยเลิศมากแม่จำไม่ได้เลย
หรือยังสวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยสวัสดีค่ะ คุณแม่ไปแต่งใส่แม่
แต่งเอง
โอ้ดีๆเอามานี่ร้านนี่
รองเท้านี่ก็ของพี่มันตั้งแต่น้อยรองเท้าเอลซ่า
โอ้ยสวยสวยลูก โอ้ยเลิศมาก สีเขียว โอ้ยเลิศเลิศแม่ว่าเอว่าคือบ่อันนั้นแน่ปีหน้าวิตาส่วนเอว่านี่เด้อแล้วยังสวยแม่
หนูขี้เกียจเดินแล้วนะ
เหรอ ปีหน้าปีสุดท้ายแล้ว ก็เลยว่าอัน แต่งในเด้อว่าซั่น
เดิน
แม่น
เคยเป็นตอนป.4 เนาะ
แม่น
แล้วคน
โอ้สวยสวย จักอยู่ไสบุญน่ะจักมาแล้วบุญน่ะ ไปตามหาลูกก่อนนะคะ ไหว้พระก่อนนะคะ สาธุค่ะ ขบวนพาเหรด อยู่ข้างในวัดก็มีนะคะทุกคน ข้างในวัด สีแดง สีฟ้า ตั้งขบวน8 โมงพอละ มาแล้วยัง สีฟ้า มองหาสีฟ้าก่อน สีฟ้า สีฟ้าบิใส่ละบ่ละมีไผมาบ่
เนี่ยค่ะสีฟ้า
อ๋ออาลูกข่อยคือบ่ละมาเนาะบาดนี้
หนาวไหม น้องอาจจะหนาว อันนี้มันก็ได้ใส่นี่บางน้อยหนึ่ง
มาแล้ว
หน้าไป
สีชมพู สีฟ้ายังไม่มา อันอัน อันอันเห็นวิตากับเฟย่าไหมยังไม่มาเหรอลูก เอ้าวิตากับเฟย่าอยู่ไหน
คุณเฮ็ดเอาเองได้เลย คุณเฮ็ดเอาเองหอมเนี่ยเฮ็ดผมเฮ็ด
ข้างหลังเป็นแม่น้ำโขงนะคะทุกคน
มักแม่นก็มีความเบิดเลย
ข้างหลังแม่น้ำโขงหนาวมากนะคะ ลูกๆก็อดทนแม่ก็อดทนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะทุกคน
ที่พี่เก่าก็มีอยู่มันก็บ่เอา ครบเบิดเลยนะเครื่องมันตีหันกันเรือ
นี่จะเป็นสีฟ้า เดี๋ยวเราจะรอวิตาอยู่ที่นี่นะคะ ค่ะ
ไก่
ลูกๆ หนาวเย็น มื้อนี้บ่เย็นซ้ำมื้อวานบ่ฮึ เนาะ บ่เย็นซ้ำมื้อวานเนาะมื้อวานเย็นกว่า ไปแล้วนะคะ ขบวน
ถ่ายคู่กับปอร์เช่หน่อยให้แม่ถ่ายให้ อายืนคู่กับปอร์เช่หน่อย
สงสัยยังไม่ออกมา มาละขบวนพาเหรดมือกลองสีฟ้านะคะ มือกลองสีฟ้ากำลังเคลื่อนขบวนมานะคะทุกคน มาละ กองแตกกองแตก โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่ขออนุญาตไปตามหาวิตาก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
อะไรนะ